ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะพีชก็มีหัวข้อดีๆอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเพื่อนๆได้เรียนรู้นะคะ ในเรื่องของ Power of Team ในเรื่องของพลังของการทำงานเป็นทีมแล้วใช่ไหมคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะพีชก็จะมีพลังของการ one to one หรือว่า Power of one to one นั่นเอง เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า Power of one to one ค่ะ หรือเครื่องมือการทำ one to one นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้เรียนรู้ค่ะ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ วันนี้พี่จะพามาดำดิ่งลงไปให้รู้ถึงการ one to one เลยนะคะ ว่ามันสามารถสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้อย่างไรนะคะ การ one to one คืออะไรค่ะ การ one to one ก็คือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนนั่นเองค่ะ เป็นการประชุมระหว่างคนสองคนนะคะ และนี่ก็คือเหตุผลนะคะที่ทำให้ BNI แตกต่างจากองค์กรธุรกิจทั่วไป เราเริ่มต้นจากการสร้างความสัมพันธ์ค่ะ การ one to one นะคะ เรานะคะจะต้อง เชิญเพื่อนค่ะ เพื่อมาพูดคุยนะคะ มาพูดคุยทำความรู้จักกันค่ะ และการ one to one ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ถ้าวันนี้เพื่อนๆเข้าใจ แน่นอนค่ะ เพื่อนๆทุกคนอยากที่จะทำธุรกิจกับคนที่เรารู้จัก คนที่เราชอบ แล้วก็คนที่เราเชื่อใจใช่ไหมคะ ดังนั้นโครงสร้างของการ one to one ทุกครั้งค่ะ เราจะต้องมี know like trust ถ้าเราทำให้เพื่อน know เราได้ like เราได้และ trust เราได้ ก็เป็นโครงสร้างที่การ one to one ครั้งนั้นสมบูรณ์แบบนะคะ เมื่อเรารู้เราชอบ และเราก็เชื่อเพื่อนแล้วค่ะ มันจะเกิด การทำธุรกิจนะคะ และวันนี้ค่ะเพื่อนๆเริ่มต้นได้ไม่ยากนะคะ ขอให้เรานะคะ เริ่มต้นจากการวางแผนค่ะ ตารางใน 1 เดือนของเราค่ะ เราจะต้องลงนะคะว่าในสัปดาห์หนึ่งเราจะ one to one เพื่อนกี่คน สัปดาห์หนึ่งควรมีไม่ต่ำกว่า 2 คนนะคะ เพื่อที่จะ one to one ให้ครบได้ทั้ง chapter เมื่อเราวางแผนดีแล้วนะคะ ทั้งเดือนเราก็จะไม่ต้องกังวลค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื้อเชิญเพื่อนมา one to one นั่นหมายความว่าคุณกำลังอยากรับฟังและอยากเรียนรู้ธุรกิจของเพื่อน เพื่อให้คุณได้เข้าใจธุรกิจของเพื่อน และทำให้คุณมองหา referral ให้กับเพื่อนได้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เรานะคะ เป็นผู้ให้ก่อน ผู้ให้ก็ย่อมเป็นผู้ที่ได้รับค่ะ ฟังและเรียนรู้ธุรกิจของเพื่อน ถ้าวันนี้พูดไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ BNI ก็มีโครงสร้างที่ทำให้เราได้เรียนรู้จากเพื่อนในระยะเวลาอันสั้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ goal นะคะ เป้าหมาย ความสำเร็จ ความสนใจ เครือข่าย สังคม หรือทักษะความสามารถของเพื่อน โครงสร้างเหล่านี้อยู่ใน BNI อยู่ในเกณฑ์ชีตทำให้เราได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อเราได้เรียนรู้นะคะกับสิ่งที่เพื่อนได้ให้กับเราแล้วค่ะ ก็อยากจะเชื้อเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้ทำการ one to one กันค่ะ และทำให้ว่าการ one to one ค่ะ เป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพ และเมื่อเรานะคะ one to one กันอย่างสนุกสนานแล้วนะคะ สิ่งที่จะทำให้ก็คือการได้ referral จากเพื่อนนั่นเองค่ะ พี่ก็ขอเชื้อเชิญให้ทุกคนนะคะ เข้าร่วมนะคะ Training one to one ค่ะ เปิดศักราชใหม่แล้วนะคะ ในวันอังคารในวันพฤหัสที่ 6 ค่ะ มกราคมปีหน้านี้นะคะ ในเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงตรงนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อ่า จากน้องพี